Good afternoon and welcome to today's match.
เข้าสู่ช่วงครึ่งฤดูกาลแล้วนะครับ ก็ต้อนรับทุกท่านชมเกมการแข่งขันในนัดนี้นะครับ ผมริศรพึ่งยามาพร้อมกับคุณวิศักดิ์นินกัดครับ
สวัสดีครับคุณอดิศรพวกเราเฝ้ารอชมเกมนี้นะครับ ก็ถึงช่วงเวลาที่2ทีมนี้ต้องโชว์ฟอร์มแล้วล่ะครับ
ชูเล่ เขาอยู่โล่งๆคนเดียวครับ ไม่มีอะไรเลยครับบอลหลุดเสาออกไป
เขาพาบอลเข้ามาได้ดีเหลือเกินจังหวะโต้กลับแต่ว่ายิงประตูไม่ได้เท่านั้นเอง
กาเซเลสมาตัดบอลได้ทันเวลา คริสเตียโนโรนัลโด โอซิล ได้ลุ้นครับโอกาสมาแล้วบอลยังอยู่ครับต้องยิงครับใกล้มากครับธงยกขึ้นมา
ผมคิดว่าเขาโอเคนะครับคุณอดิศร ถือเป็นการตัดสินที่ใช้ได้เลย
เม็กซัส ชูเล่ เบลชาเบียลอนโซ แฟนบอลชอบมาก งานบรรยายฟุตบอลที่สุดยอดเลยนะครับผมและคุณวิรศักดิ์สนุกกับการบรรยายฟุตบอลจริงๆ
ถูกต้องเลยครับพวกเราถือว่าโชคดีที่ได้บรรยายฟุตบอลทุกสัปดาห์ได้นั่งในตำแหน่งที่ดูฟุตบอลได้ชัดและก็ทำงานที่เรารักมากที่สุดครับ
ร่วงลงไปกับพื้นครับยังไม่ลุกขึ้นมาครับ มอนเรล ชูเลอร์ โอกาสมาแล้วครับจังหวะเตะมุม โอ้โหผู้รักษาประตู เยี่ยมมากๆครับ แมนยูครับความคาดหวังว่าพวกเขาต้องชนะครับ มานซูคิช อ่านเกมได้ขาดจริงๆครับลดอันตรายลงอเล็กซิส ซันเชส เวลเบกผู้ตัดสินบอกว่าฟรีคิกอเล็กซิส แล้วผู้ตัดสินก็ให้เป็นลูกตั้งเตะครับ เขาคิดว่ามันน่าจะดีกว่านั้นนะครับ
ใช่ครับเขาน่าจะทำได้ดีกว่านั้นจริงๆ
ยังต้องสู้กันต่อครับตอนนี้มีอีก4นาทีครับ มันซูคิชจังหวะนี้อันตรายครับมุ่งไปข้างหน้าแล้วนะครับหลังจากที่เอาชนะกองหลังได้ครับเขากำลังจะทะลุเข้าไปแล้วครับเข้าไปแล้วครับเรียบร้อยเป็นประตูผู้ตัดสินดูนาฬิกาว่าหมดครึ่งแรกแล้วหรือยังนะครับแล้วก็ปล่อยให้เล่นต่อพวกเขาฉวยโอกาสจากเสี้ยววินาทีนี้
กองหลังเสียแบบไม่น่าเสียเลยนะครับเล่นพลาดเองแล้วพวกเขาก็ฉวยโอกาสยิงประตูได้ดี
Arsenal โอ้โห น่าเกลียดมากครับจังหวะนี้ผู้ตัดสินจะทำไง ไม่ต้องสงสัยเลยครับใบเหลือง เข้าไปยังแข็งแกร่งมากจบครึ่งแรกแล้วนะครับคุณวิศักดิ์ครับวิจารณ์หน่อยครับในครึ่งแรกนั้นมีเหตุการณ์เกิดขึ้นมากมายนะครับมีการได้ประตูก่อนผู้ตัดสินเป่านกหวีด มันจะเปลี่ยนเกมนี้ได้หรือไม่ครับ
ก็อย่างนั้นแหละครับผมคิดว่าทีมที่ขึ้นนำเล่นด้วยความมั่นใจโดยเฉพาะจากการยิงนำ
ชูเล่ กาเรตเบล ซัดเข้าหาประตูครับรอลูกที่2ต่อไปนะครับไม่ผ่านผู้รักษาประตูอีกแล้ว
ยิงได้ดีแต่ว่าคนเซฟดีกว่าครับ
กาเซเลส แรมซี่ เวนรูนี่ ตัดบอลได้ครับทำได้ดีครับหยุดเกมรุก แมร์ซักเกอร์ แรมซี่ เอาใครถึงบอลก่อนครับจังหวะนี้ เวนรูนี่คุณวิศักดิ์ครับคิดว่าปลอกแขนกัปตันทีมนั้นจะกดดันตัวเขาหรือไม่นะครับเพราะว่าเล่นไม่ค่อยดีเลยครับ
กัปตันทีมถือว่าต้องเป็นแบบอย่างนะครับถ้าเล่นดีงานก็ง่ายแต่ถ้าเล่นไม่ดีทีมก็ขวัญเสียเหมือนกันนะครับ
คือนายประตูหมดสิทธิ์แล้วนะครับแต่ว่ามันหลุดกรอบไปด้วย เบล ชาเบียลอนโซ มานซูคิช เบล เอาละครับเป็นโอกาสครับลูกเตะมุมของแมนยูครับ แล้วก็เป็นลูกโมงครับเตะมุมดีครับแต่ว่าเซฟเยี่ยมกว่าครับ
To Amos Hertzman, please contact the nearest steward, Amos Hertzman.
ซานติกาโซล่า ถึงบอลเร็วครับแล้วก็แย่เท้าเข้าไป มานซูคิช Arsenal ตามหลังหนึ่งลูก แลมซี่ เกือบจะร่วงลงไปแล้วนะครับแต่ว่าก็ยังขืนเอาไว้ได้ครับอเล็กซิส ซันเชสแย่งบอลกลับมาอย่างขาวสะอาดให้กับทีมของเขาครับชูเล่ ทุ่มครับ แดนนี่เวลเบก
The fourth official has indicated at least 2 minutes of added time.
อเล็กซิส ซันเชส มอนเรียล พวกเขาจะได้เตะลูกนิ่งตรงนี้ครับ สิ้นเสียงหวีด
Ladies and gentlemen, for your own safety and security, there will be a 15-minute delay.
ครับเป็น ชัยชนะของแมนยู พวกเขาบีบให้คู่แข่งเล่น